เออ
พี่ชายผมโดนเดียว
อะไรดีนิดวะ ดิสนีย์เหรอ
เอ็น
เอ เอเอ
เอเอ
กูหัวแตก
สโมกไหนดีหนอสโมกไม่ถึง
สโมกเอสิจะสโมกไหนเรา
สโมกไม่ถึง
เข้ามากันแล้ว
ไม่ได้ไม่ได้
มีละกัน เต็มไหม
โอ้กูยิงไอ้เหี้ยไก่ไม่แตกแล้ว
เดี๋ยวผมไป
เฮ้ย มือแข็งอ่ะยังไม่ได้มาลงเลยวันเนี้ย
แล้วกูมาเวกระตุกจัด stream ทีกระตุกที
โอ้โบ
Last player standing.
อาบิจาขวาหลังหลังหลัง
โอ้ยแพ้
เฮ้ย
อาบิจานั่นแหละ
เฮ้ยขัดได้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 
โอ้
โอเค
โอ้ย
คัดพ่อคัด
มันยก
ขนาด
ให้พูด
ฝูงมา
พี่อยู่
อีกที
เลยอ่ะ
สมพรปาก
มันยกฝูงมาหาผมเล ย
Okay, Sky. Get us to a good position, then I'll lock it down.
ฆ่าได้แค่หนึ่งก็ดีใจละ
เอาแล้วแท็กเกอร์กูเป็นไลโคนละ
ทำไม แท็กเกอร์มันสอนวิธีการเล่นนะ
แท็กเกอร์มันบอกกูว่าเล่นเลน่าแบบนี้ให้กลับไปเล่นให้กลับไปเล่นโซวาถึงวันนี้เถอะ
ปีนเลยดีหนอ
พี่ชายทำไมมีเอสาม
เพราะกูอยากอยู่มา มันเป็นเลนกู
มาเชลแบบไม่ซูม หนา
เอ
เอามาไปเออะไรกันนะ มันไม่คิดจะมาบีหรือซีบ้างนะ
สี่ตัว
โอ้ my god
ไอ้เหี้ยดีก็เยี่ยวมา
ไอ้ยเผลอสโมกไปสองลูก
เล่ไอ้เหี้ยวิ่งแบบโคตรโง่
เพราะผมมันโศกังว่ะ
ตั้งหมาไอ้นี่ดีก็วิ่งโผล่ดัน
Spike planted.
โอ้
เมาผมโคตรเน่าอ่ะ ตรงนี้มีไหมเนี่ยประตู เหมือนเพิ่งเดินเข้าไปอ่ะ
โอ้ยไอสัตว์อย่างเหี้ย จะอยู่สแกนยัดพุ่มกูเฉยเลย
ผมไม่เจอว่ะ มันอยู่แถวเนี้ย
เรียบร้อยเกมมาแล้วอู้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 
โอ้ย
มันปิดอ่ะ
โอ้ย
เออพาได้นะ
ได้ได้
เวลาจะหมดหรือเปล่าดิ
โอ้ยต้องเลย
เอออย่าบังสิพี่
Last player standing.
เจอ
One enemy remaining.
เข้ามาเข้ามาเข้ามา
เซฟดิ
เซฟเอ้ยหลังเออ
ตามมาตามมา
เมื่อกี้ใครมันบังกูวะ
อ้วนบีม ตัวใหญ่
กูว่าถ้าเมื่อ
กูไม่รู้
ๆแช่เอาไว้ในตู้เย็น
กี้ไม่บังนะเว้ยเลือดไปลดเลย
Remember, your weapon is only a tool.
ไอ้เหี้ยหมากูกัดโดนห้าเลยนี่หว่า
Just shoot. You have to think.
แชมเปี้ยนดิแชมเปี้ยนดิ
ไม่
Need a drop.
โอรู้สึกไงหมากันโดนห้า
ชนะไหม
หมาโคตรเลวอ่ะ
กัดยังไงกัดโดนลดเลือดลดไหม ถ้าลด5มันจะเอ้ยลด5 30จะดีมาก
เลือดไม่ลด
โอดินอ้าว นึกว่าจะเล่น
อย่าบอกว่ายังรัก ไม่อยากฟัง
Hawk out.
ใครเขาพิมพ์
พี่เลือกบทด้วยละ
ไม่ไม่เอ
C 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 C
ใครเขาบอกรักนะวะไอ้เหี้ยไอชินแฟนมึงอะไอ้ดำ มาทำเหี้ยอะไรมาในแชทส่วนรวม
งงละพี่
โอ้และรีบอะไรวะเต้าอ้วง
ตรงนี้ตรงนี้
มันด่ามึงอ้วนอะไอ้เหี้ย
วางไอ้นั่นละ
นี่ไง
มันไอ้นี่กัน
มันจะฟัน
มันไอ้นี่กันผม
เฮ้ยฮัลโหลใครเล่นเลน่าวะไอ้สักโคตรเฟดอะเห็นแว่
มาให้
โอ้ยสกายสัตว์บังกูไอ้เหี้ย
เอ้า หลัง
Last player
โอ้
หลังไหนวะ
standing.
โหเล่นรันดอเลย มันรวย
โอ้โห
เรียบร้อย
ไม่กูอุตส่าห์รอไว้เล่นเลยนะมันพีพอดีแล้วกูเพิ่งเห็นเลยต้า ไม่ใช่กู
Just gotta play around these sofas and you're fine.
กูกระตุกอ่ะ
ไม่
เลน่าแม่งเล่นเหมือนถอดสมองเล่น
นิโก
ยัด
ไอ้ไอ้เอ้ยไอ้เหี้ยเวฟไอ้เหี้ยเวฟกูถามมึงจ่ายของอะไรให้ถูกใจกูบ้างเนี่ย
ไม่มึงอะโง่เอง
ไม่ โอ้โหตอนจ่ายแฟนจ่ายเกือบโดนกูหันมาปุ๊บกูต้องคอหลุดปั๊บเลย
Placing sentry.
บอกโง่ไอ้เหี้ย03ไอ้สัส
โง่
เดี๋ยวนะ
03 แล้วเว้ย
เองครับไม่แคร์
กูก็ 03
03แล้วเว้ย
กูก็ 03
กูเห็นไอ้
We can come back from this.
พวก 03หลานด้วยน้องเขาเป็นตัวอย่าง132เนี่ย
ได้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 พูดแล้วนะกูแค่ stream มันนะกูปิดแม่งเลยไอ้เหี้ย
<laughs>
Target destroyed.
ใครอะไรสกอร์ผม
เดี๋ยวกูบอกไฟตัดแล้วปิดมันไปครั้งที่แล้ว
<laughs> ไปตัดเหลี่ยมอีกละเหลี่ยมสตรีม
นะ
ใครเขาไอ้เหี้ยโคตรพ่อโคตรแม่นักเบส
โอ้
เออสุดยอดไอ้เหี้ย
โอ้ย นึกว่าอยู่ด้านหน้า
Spike planted.
เฮ้ยเรื่องจัดดีดับ
แม่งเดินเข้าไซมากูนึกว่าเดินงานเล่น
โอ้
โอ้ ไม่อยากเข้าเลยอ่ะ
โห
สโมกอีก
โอ้โบโบโบขอโทษ
Last player standing.
โอ้
เอาข้างล่างกันเลย
ฮ่าฮ่า
โอ้เฮ้ยพี่มาทีละตัวเว้ยที่ขอกูขอทีละตัวเว้ย
อ่า
ไม่ได้คิดอะไรมากเว้ยกูขอทีละตัว
กูก็ไม่ได้คิดอะไรมากเว้ยกระตุกชิบหายเลย
We got this.
กูก็กระตุกไว้เพื่อน
โอ้ย
เวนดอร์ดิ
พี่สตรีมเหรอ
ไอเพจเขาวิ่ง80 90ทำไมกระตุกวะไอ้สัส
อ้าว
ความบูแค่60 เฮิร์ตซ์เองแต่บางแต่ถ้าบูจอ75
เออ
เฮิร์ตซ์ก็ทำได้แต่ทำทำไมก่อน
พี่ stream เหรอ
มั้งใช่ แต่พี่ไม่ได้แคร์พี่แคร์ตอนนี้เกมพี่กระตุก
และกระตุกเลย กระตุกแล้วจะเล่นไง พี่ตัวใหม่ไม่ใช่หรือ
พี่จะปิดอีกรอบเหมือนกันนะ
stream ที่ดีที่สุดของพี่น่าจะ RV
โอ้โห
แล้วมันไม่
กดผิดลืม
บีว่ะบี บี
RV กับ Roblox
กูมาแล้ว
ตรงเนี้ยพี่
เอก็มี
โอ้ยโอ้ยตายผมตาย
พี่จะย้ายไปแพทอื่นทำคลิปเล่นดีกว่า
โอ้
Spike down B.
ทั้ง ของลีน่าแบบไอ้นี่อีก อะไรก็ไม่รู้เยอะแยะ
เฮ้ยกูนึกว่ากูเล่นเลน่าไอ้เหี้ย
One enemy remaining.
30 30ตัวท้ายเออ
There you are.
แค่นั้นแหละอย่า
ก็จะ
เฮ้ย
ยากไหม
ชนะตาแรก
แชมเปี้ยน
ด่านที่ด่านบุกไว้น้องแล้วด่านที่ด่านบุกไว้ด่านที่ด่านบุกไว้อย่าเพิ่ง
ใช่มีใครอยากได้
กูโดน กูโดนไอ้ดัมโบ้ที่ชื่อว่าธีรพัฒน์ด่ากูว่ากาก
อะไรนะ
<laughs>
เอามามา
โนนิเกอร์บายก่อน
กูไม่รู้ มาด่ากู บอกคนมีเงิน
เฮียอ้วนพยายามบิด
ซองเก็บเอ็ด
บายกูก่อนเหี้ยอะไรวะมึงก็มีปืนมีเงิน
ไม่ไอ้เฮีย จะเอาแชมเปี้ยนกู
ฉันเป็นก็ไม่มี
ไอชิน
โอ้ซองเล่นระยะไกลไม่ได้
ไม่มีกูเลยจะแพ้โอ้ยอีดำแค่กู
เล่นอะไรดีหนอ
stream เฉยๆแหละกูเลยกระตุก
แล้วพี่จะ stream เพื่อ
เพราะพี่ขี้เกียจกดอัดคลิปย้อนหลังไงเวลามันได้คลิปดีๆมันก็จะได้ไปเลยอะจะได้ไปดู
เอ๊ะไอ้เหี้ยเวฟบายว่ะ
เออ
ย้อนเอา
ทำไฮไลท์เหรอ
เออไฮไลท์เต็มไฮไลท์
เอาไฮไลท์น้องให้ต้อง
โอ้ย
เต็มคอมเลยเฮีย
มี
ไม่ย้าย
ดีอ่ะ
ไฮไลท์เต็มคอมเสือกไม่ลงสคริปต์เลย
โอ้เบื่อเพื่อ
ห่วยเอ้ย
เวฟก็ทำแบบ ดองไว้อ่ะ
เฮ้ยไม่มีใครช่วยกูยิงเลย
ยิงแล้วเมื่อกี้กูโดนแฟดไอเวฟอะจะให้กูทำ
เวฟทำอะไร
โอ้
ไงอะ
โอ้ยิงเสร็จไป 107
กูโดนแฟดแหละกูโดนก็โดนแฟดเลยเวฟ
ทำไม 47ไปมันลาดวะ
ยิงใครนะ
กูยิงเสร็จไป147แต่กูไม่ได้คิว
กูยิงไปศูนย์
ก็มึงยังไม่ตายไงเว็บ
เออเพื่อนเราก็
โอ้ยเล่นพี
เยี่ยผ่าน
แค่ช่วยพี่
ดี
ลาดช็อตไอ้สัตว์
damage
มึงยังไม่ตายเองมึงจะโทษคนอื่น
อย่างเฮีย
ไม่ต้องพูดเลยจ้ะ
กูยิงปุ๊บแล้วกูเผลอกด
เดี๋ยวเล่นอะไร
dash ไปข้างหน้ากูโดนตีนเต็มเลยแล้วโดนแฟดไอเวฟอีกอะไอเฮียเต็มปนบ้องหูกูเลยอะไอสัส
กูโดนแฟดเหมือนกันเว้ยกูหันโดนแฟดไอ้เหี้ยเวฟกูโดนแฟดแกโคต่อมึงคิดดูละกันไอ้ เหี้ย
I'll show you scary omen.
ใจคนเราอ่ะ
แล้วพารานอยโอเมนก็มาต่ออีกอย่างหีอะ
อาบอ
101
เบ็ดไว้เบ็ดไว้เบ็ดไว้
นี่ใช่รีบเสมอ
โอ้ยเฮีย เข้าเคิร์ดจัด
Spike down C.
โบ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 ไอเวฟฮิวกูดิเวฟฮิวกูดิ
ผมเปิดสโมกไปสองอันอีก
เดี๋ยววะ
เกม
แคนเซิลเห็นมัน
เว้ยบอลด้วยเฮียวอลปิด
เวฟไปซีเวฟไปซี
ไปละ
แพ้แล้ว
แถวเนี้ยแหละพี่
ข้างบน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 นี่ข้างบน
Spike planted.
ใช่เหรอ
อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน
หมึกแตก
บนไหนขวาบน
ใช่ใช่ใช่บนกล่อง ตายละตายละ
แตก ตาย ผมปุ่มเอไม่ติด
ขวาอยู่ขวาล่าง
โอ้ย
สุดตาย
เอ๊ะเออ
One enemy remaining.
เสร็จล่าง
เอาให้
เร็วเร็วเร็วล่างล่าง
เฮ้ย กูเผลอกดแดดไอ้เฮีย
เออ
เฮ้ย
กู
ยิงสวย
ยิงโอเมนตอนไหน101วะ
ASMR ต่อแล้ว
เอาอีกนะ
รู้สึกภูมิใจว่ะวันนี้กู top form ว่ะแต่ก็แค่แป๊บเดียวแหละเดี๋ยวก็หาย
วันนี้กูภูมิใจว่ะกูได้เอ
งำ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 
ได้
05แล้วเพื่อนรัก
ซื้อปืนซื้อปืนซื้อปืนให้กู
เฮ้ย ซื้อปืนให้กูเว้ยกู drop ไปเยอะทีซื้อปืนให้กูไอ้เบสซื้อปืนให้กู
ทำไมกูต้องซื้อ
เออ
กูไปให้ เพราะมึงกากมั้ง
งับ งับงับงับ
กูไม่มีตังค์ เฮ้ยแต่เอาปืนกูได้เว้ยกูให้ฟรี
ไม่มีตังค์แค่ตังค์มันก็มีอยู่ 4,000
เยสไอ้เหี้ยเวฟป่าไอ้เหี้ยเวฟป่าไอ้สัตว์
กูเอาไปเดี๋ยวกูไปเก็บจากศพเอาก็ได้
กาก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 
วายวายแฟนไม่ให้ต่อวายวาย
<laughs> เข้ามาด่ากากไอ้เหี้ย แล้วแฟนมึงให้เหรอ
ให้
เฮ้ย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 
เฮ้ยตกใจ
ให้ผมอันติเลยปะ
โอ้บายมา
โร
อันติไหมพี่
มามามาเราเก็บมันเก็บไว้เรื่อยๆดีกว่า
โดน
ฮิวแล้ว
ไกลอ่ะ
ผมมีแต่เชอรี่พอดี ไม่อยู่ไม่มี
มันจะเดินกลับอ่ะ
เฟดอยู่นั่น
มันยาก
แวนดอล
เห็นป่ะเห็นป่ะเห็นป่ะ
ยิงให้หมดแม็กก่อน
ไปกลับมา
ไปอีกล่าง
เฮ้ยไอชิน
ผมว่า
เฮ้ย 94 94ตัวเดียวตัวเดียว
อ้าว
เฮ้ย
สวย เฮ้ยช่วยเวฟช่วยเวฟหน่อยเฮ้ยไอ้เหี้ยเวฟออนไฟไอ้เหี้ยเวฟออนไฟไอ้เหี้ยเวฟออน
เวลาอยู่ไม่พีกไอ้เหี้ย
ไฟ
Down A. One enemy remaining.
สุดท้ายหน้ามึงสุดท้ายหน้ามึง
ปลดล็อกสกินทอง
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้
ไอ้เหี้ยเวฟออนไฟเอ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ย
ย
อืออือ
เวฟออน
ฟอร์สเคน
อือ กูฆ่าได้ไงวะทำได้ไงอืม
โอ้ย
ก็บอกแล้วว่าให้มัน
นี่
โอ
สกินทอง้มาแชมเปี้ยน
กูยิงฟีนิกซ์ไป 140ไอ้เหี้ยเอ้ย
ผมได้จับแชมเปี้ยน
อย่าบอกว่ายังรั
สำหรับปืน
ก
ครับครับ
บอผมไม่อยากถือแชมเปี้ยนเลยอะ
ไม่เป็นไรครับยี่ถือถือเลยครับแชมเปี้ยนหาง่ายครับ
<laughs> พี่จะเอาเหรอ
พี่มีอยู่ก็เจ้าของเจ้าของอยู่นั่นแหละเจ้าของอ่ะ
เออเจ้าของนั่นน่ะไอตัวม่วงๆอ่ะไอ้เหี้ย
<laughs> ม่วงม่วง
เมื่อ เอ้ยไม่มีใครซื้อกูจริงๆดิ
ฮะขอ
เอ้ย
เอาไม่บอกอ่ะไอ้เหี้ยไอเวลก็ไม่ซื้ออีกไอ้สัส
พอแล้ว
ซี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 
ม่วงม่วงเจ้าของตัวม่วงม่วง
คืออะไร เอาปืนกูปะล่ะ
มาซีกันทุกคน
ใคร
อย่าบอก
ใครไม่มีปืน
เดี๋ยว
กูปิงเอ้ยกูปิง
ทำไมกากแล้วต้องมาแบกด้วยวะ
ถ้ามันโดนอันติพี่แล้วก็ผมกดอันติมันก็น่าจะตายอยู่แหละ
เอ้ย บี
เจแรงอะไรวะ
มีแฟงมาบีไปบีแล้ว
ใช่ใช่ครับน้อง
อีกไม่ได้
กูปิง
ปิงเอาปืนคืนมาโยนมา
โอ้ยแต่ผม
กาก
เข้าบีเข้าบีเข้าบี
ไม่ได้ซื้อ
เข้าบีไม่ใช่เหรอเออ
ถ้ามีกูนี่แปดศูนย์
เอค่ะ
เอ เอ
ตัวไปตัวหนึ่ง
เอ
อยู่นู่น
Spike planted.
ไม่ถึง เอ้ยถึงอยู่
ยัง โอ้ยกู
นิกเกอร์นิกเกอร์รับให้กูดิ
ฮะ
เย้
โอ้ยไม่ตายโดนขาอีก
One enemy remaining.
ได้
กูต้องกู
double kill
กูอยากจะปิดจอ stream อะ
ไม่กูต้องลานทดด้วยกูต้องเอามีดฟันฟีนิกซ์ตายกูไม่มีปืนเล่น
ต่อได้ไหม ต่อได้ไหม
มึงอะไรกูเหรอ
โอ้ย
มันดูแล
ครับ
กูไม่ขายแล้วกูจะปิด stream กูละ
ค่ะ
เอ้ยไม่เอาตะขาบมาแล้วมึงเอ้ยไม่ต้องเว้ยเว็บกูตะขาบไปเหี้ยดำ